สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอสาธิตวิธีการ format flash drive โดยใช้จักร format นะครับ บางครั้งแฟลชไดรฟ์ติดไวรัสจากคอมพิวเตอร์บางทีคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะ format ได้ทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าใช้จักร format เนี่ยมันจะบางทีมันอาจจะ format ได้ดีกว่าคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำนะครับ วิธีก็คือเข้าไปที่เมนูฟันเฟืองนะครับ หรือเมนูตั้งค่านะครับ แล้วกดลูกศรด้านซ้ายนะฮะ ส่วนลูกศรซ้ายขวานี้กดทางไหนก็ได้ครับ อันนี้ผมจะแนะนำให้กดทางด้านซ้าย กดอีกครั้งหนึ่งครับ ให้มันขึ้นหัวข้อนี้มานะครับ ถ้าดูตรงบรรทัดบนเนี่ยมันจะเป็น Thread Selection อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันจะเป็นการเลือกเส้นด้ายนะครับ ให้เรามาดูที่เมนู Format นะครับ มันจะมี Built-in Memory ก็คือ Memory ลายต่างๆที่อยู่ภายในเครื่อง ATA PC Card ก็คือตัวช่องใหญ่นี้นะครับ ส่วนที่เราจะเลือกใช้เราเลือกใช้ที่ USB Memory Stick นะครับ เรากด Yes เข้าไปนะครับ เขาจะถามว่า Format Memory ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปคุณโอเคไหมแล้วกดโอเคไปนะครับ กดโอเครอสักครู่ครับ กรณีนี้คือเราจะต้องเสียบตัว USB ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่ครับ ให้ข้อความกากบาทพวกนี้มันหายไปก่อนนะครับ พอเสร็จมันก็จะขึ้นกลับมาหน้าปกติ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถปิดเมนูนี้ไปได้เลยนะครับ ไปสู่หน้าหลักปกติ แล้วก็ดึงแฟลชไดรฟ์ออกมาครับ จากนั้นเอามาเสียบเข้าคอม แล้วเราก็มาดูที่ของ
อีกเอ็กซ์
Drive F ของเราในที่นี้คือ
พี่
Drive F นะครับ ที่เสียบเข้าไปใหม่นะครับ
มาตรฐานเรา
ดับเบิลคลิกขึ้นมา
ฮัลโหล จริงๆนะ
หลังจากเสียบเข้าคอมมาเราจะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ EMF5 ครับ เพราะว่าจักรมันสร้างให้แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป
ช่วง
หน้าต่างก็จะโชว์มาใหม่นะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์ สร้าง new folder พื้นที่ว่างครับผม สร้าง new folder พื้นที่ว่างครับ new folder มาแล้วนะครับ ใส่ชื่อให้มันเป็น 340 ครับ กด enter เรียบร้อยนะครับผมแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเซฟงานนะครับ เวลาเราจะเซฟงานเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ EMF5 ปกติเราจะเอาวางไว้ใน EMF5 เลยใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้เราจะดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เราจะเอางานทั้งหมดมาวางไว้ในโฟลเดอร์ 340 นะครับ วางไว้ในนี้ก็คือโฟลเดอร์ 340 ใช่ไหมฮะ EMF5 340 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ